พี่ปิ๊ก รู้ไหมบางทีพี่ก็เหมือนแมวดำตัวใหญ่ และไม่ใช่แมวดำธรรมดานะ เป็นแมวดำจอมหยิ่งด้วย ไม่รู้หรอกครับ หนาวบอกให้พี่ฟังแล้วนี่ไง ก็เวลาหนาวหยอดพี่ทีไรน่ะนะ พี่จะชอบมองด้วยหางตาที่มีแต่ความเฉยชา เวลามาเล่นด้วยก็ไม่ค่อยพูด มีแต่จะเดินหนีเดินหลบ แต่บางครั้งก็ดูใจดี หนาวเลยชอบพี่มากๆไง แถมยังชอบมากขึ้นทุกวันเลยด้วย ขอโทษนะครับ แต่หลังจากนี้คุณต้นหนาวช่วยเลิกมายุ่งกับผมสักทีได้ไหม ตอนนั้นผมอาจจะพูดไม่ชัดเจนเอง แต่ตอนนี้ผมอึดอัดนะ และผมก็ไม่ได้อยากให้ใครมาตามจีบแบบนี้ด้วย ถือว่าผมขอร้องนะครับ เอาเลยครับสวัสดีผู้ชมนะครับ ผม vatanabe กลับมาพบกันอีกครั้งในนิยายวายเรื่อง ปิ๊งรักนายแมวดำโดยคุณนักเขียน Damily ถ้าใครสนใจ E-Book ของนิยายเรื่องนี้ก็ทักไปสอบถามคุณนักเขียนได้เลยนะ ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับ โอ้โหเป็นไง เจอแนะนำเรื่องเข้าไป พระเอกโคตรเฉยชาเย็นชาสุดๆ โอ้ my god เดี๋ยวมาดูกันว่าจะเฉยชาได้สักแค่ไหนนะ แหม่รู้แล้วนะอยากฟังขอพูดแป๊บหนึ่งนิดเดียวก็ไม่ได้เนาะโอเค เรื่องราวจะเป็นยังไงนั้นก็ไปฟังกันเลยครับ อารัมภบท ขอนแก่น พุทธศักราช 2562 ทุกคนเชื่อเรื่องดวงอาภัพรักกันไหม ผมคนหนึ่งละที่ไม่เชื่อทว่าแม่ผมเขาเคยเล่าเรื่องนี้ให้ฟังเมื่อนานมาแล้ว ไม่เชิงว่าเล่าหรอก แต่ว่าเขาพูดเม้ามอยกับเพื่อนๆที่มาหา ตัวผมตอนเด็กเลยได้นั่งฟังไปด้วย ขณะแกะกุ้งย่างในตอนนั้น แม่เล่าว่าเคยมีคนบอกว่าท่านเป็นคนอาภัพรัก เวลาที่คบใครก็จะต้องมีเหตุให้เลิกกันตลอด ซึ่งสมัยวัยรุ่นฟังดูเหมือนจะเป็นอย่างนั้นจริงๆ แต่ถึงอย่างนั้นแม่ผมก็ยังไม่ปักใจเชื่อทั้งหมด อีกทั้งยังอยากจะพิสูจน์ด้วยตัวเองว่าเรื่องแบบนี้มันไม่เป็นจริงหรอก กระทั่งวันที่เขาได้ทำงานวันแรก ได้พบกับชายหนุ่มข้างแผนก ชายผู้นั้นก็ได้เข้ามาพิชิตกำแพงหัวใจของแม่ตั้งแต่แรกพบสายตา แม่บอกว่าเขาทั้งสูง ทั้งหล่อ เพียบพร้อมทุกอย่าง ติดอยู่อย่างเดียว เขาไม่สนใจแม่เลย จนสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในตอนนั้นทำให้แม่เอากลับมาคิดว่า หรือจริงๆแล้วแม่จะเป็นคนอาภัพรักอย่างที่เขาบอก แต่สุดท้ายคนคนนั้นก็คือ พ่อผมในวันนี้ ส่วนตัวผมเองเพิ่งเติบโตมาใช้ชีวิตได้ 16 ปี อยู่ๆวันนี้ก็อยากรู้เรื่องความรักของพ่อกับแม่ขึ้นมาซะอย่างนั้น อยากรู้ว่าความจริงแล้วเรื่องดวงอาภัพรักของแม่มีจริงไหม เพราะดูจากตอนนี้ผมเห็นทั้งคู่รักกันดีมาตลอด เหมือนต่างคนต่างเป็นที่พักพิงของกันและกัน เวลามีเรื่องไม่สบายใจ ต่างฝ่ายต่างก็คอยเติมเต็มซึ่งกันและกันอยู่เสมอ ผมจึงไม่เคยเห็นพวกท่านทะเลาะกันเลย เอ๊ะ หรืออาจจะมีแต่ผมไม่เคยรู้ แต่นอกนั้นคงมีแต่เรื่องเล็กน้อย ส่วนใหญ่แม่ชอบบ่นมากกว่า ผมเลยไม่ค่อยอยากจะเชื่อเรื่องที่แม่เล่าเท่าไหร่ เพราะแม่น่ะชอบโม้ แม่รู้จักกับพ่อได้ไงอะ ปลายฝน ลูกชายหัวแก้วหัวแหวนของพ่อปิ๊กและแม่ต้นหนาวพูดขึ้นกลางโต๊ะอาหารด้วยความอยากรู้ ทำให้อีกสองคนที่ร่วมโต๊ะจ้องมองมาที่เจ้าของประโยค หูย จะให้แม่พูดเหรอ เรื่องมันยาวซะด้วยสิ ก็พูดสิแม่ หนูอยากฟังอะนะนะนะเล่าให้ฟังหน่อย คนเป็นแม่หัวเราะชอบใจใหญ่ โดยมีพ่อนั่งมองหน้าแม่ด้วยสายตาหวานหยาดเยิ้ม แม่เจอกับพ่อตอนทำงานอยู่ที่กรุงเทพ ตอนนั้นเหมือนพ่อเขาทำงานอยู่คนละแผนก ทีนี้ลุงทีเขาก็พาแม่ไปทำความรู้จักกับลุงคณินที่แผนกนั่นแหละ แล้วพ่อเธอก็ทำงานอยู่แผนกนี่ไง แต่ตอนนั้นแม่เกือบจะไม่ได้คุยกับพ่อเธอแล้วนะ ต้องขอบคุณลุงคณิน ที่แนะนำแม่ให้พ่อเธอได้รู้จัก แล้วหลังจากนั้นล่ะ ผมเอามือค้ำโต๊ะอาหารพลันถามขึ้นอีกครั้งด้วยความสงสัย ก็รู้จักกันเป็นเพื่อนร่วมงาน แล้วก็นี่แม่จะบอกอะไรให้นะ ตั้งแต่วินาทีแรกที่แม่สบตากับพ่อนะแม่ก็รู้สึกปิ๊งพ่อเลยทันที พอแม่พูดจบ เขาหันไปส่งรอยยิ้มเจ้าเล่ห์ให้พ่อพร้อมกับหรี่ตาลงเล็กน้อย พ่อผมก็พอกัน จ้องแม่ปานจะกลืนกิน รู้แล้วนะว่ารักกันมาก เหมือนตอนนี้ผมได้กลายเป็นอากาศไปแล้ว หนูไม่แปลกใจเลย งั้นแสดงว่าแม่ก็จีบพ่อก่อนนะสิใช่ไหมะโธ่อยู่แล้วสิ เราจะรอให้หนุ่มมาจีบเราก่อนทำไม และสมัยนั้นนะ พ่อเธอน่ะแทบจะไม่สนใจแม่เลยด้วยซ้ำ แต่สุดท้าย พ่อเธอก็แพ้มารยาร้อยเล่มเกวียนของแม่ <laughs> ผู้เป็นแม่พูดโอ้อวดโม้ไม่หยุด จนคุณสามีต้องเอื้อมมือมาลูบขาอ่อนด้วยความรู้สึกเริ่มอายลูก แหมคุณต้นหนาว คุณนี่น่าหมั่นไส้จริงๆเลยนะ แล้วสรุปว่าที่มีคนเคยบอกแม่ว่าแม่เป็นคนอาภัพรักเนี่ยจริงไหมจะเป็นแบบนั้นไปได้ยังไงล่ะ ดูสิ ถ้าเป็นจริงจะได้พ่อเธอมาหรือไง ผมเบะปากใส่ผู้เป็นแม่อย่างหมั่นไส้ พ่อยังคงนั่งยิ้มไม่พูดไม่จา มองแต่หน้าแม่อยู่อย่างนั้น เอาเธอรู้แล้วว่ารักกันมากอะและคุณปิ๊กจะไม่พูดอะไรหน่อยเหรอครับหึผมละสายตาจากแม่หันหน้าไปมองคนเป็นพ่อพลางถามน้ำเสียงหยอกล้อ จะให้พูดอะไรอีกแล้ว ชอบแม่ที่ตรงไหน ผมถามต่อ แม่เขายิ้มหวาน ทำงานเก่ง นิสัยดี น่ารัก น้ำเสียงแหบทุ้มจากคนเป็นพ่อพูดมาเพียงไม่กี่ประโยค แต่กลับเข้าใจทุกอย่าง พูดไปสิว่าพี่จีบหนาวเนี่ย แม่พูดสวนขึ้น จิ้มแขนพ่อหนึ่งทีอย่างเคอะเขิน พ่อเธอน่ะรักแม่มากนะ แต่บางทีก็รักเกินจนไม่ฟังแม่บ้างละไม่พูดแล้วดีกว่า เดี๋ยวพ่อเธองอน แม่หยุดพูดเพราะเห็นแววตาคมที่จ้องมองมาเรากับไม่อยากจะให้พูดต่อหน้าผม <laughs> มีความลับเหรอคุณปิ๊ก ไปได้แล้ว ชายหนุ่มวัยกลางคนปัดมือไล่ให้ผมเข้าห้อง เดี๋ยวสิหนูอยากรู้เรื่องนี้เป็นเรื่องสุดท้ายพ่อกับแม่เป็นรักแรกของกันไหม พอผมถามทั้งคู่ก็หน้าแดงไม่กล้าสู้หน้าผมกันหมด น้องปลายจะอยากรู้ไปทำไมลูก ที่โรงเรียนให้ทำรายงานหรือยังไง คนเป็นพ่อเผยสีหน้าเคร่งเครียดหลังพูดจบส่วนแม่ก็หลุดหัวเราะดังก๊าก พ่อกับแม่นะถึงจะไม่ได้เป็นรักแรกของกันและกันแต่ความรู้สึกของแม่ตั้งแต่วันแรกที่เจอกับพ่อเขาก็เป็นเหมือนดั่งรักแรกของแม่เสมอมา เพราะฉะนั้นแม่เลยเป็นคนที่โชคดีที่สุดในโลกเลยยังไงล่ะ แม่ลูบไหล่ผมเบามือพลางเล่าด้วยน้ำเสียงอ่อนโยนจนผมเกือบจะเศร้าแล้วเชียว ถ้าประโยคสุดท้ายไม่พูดประโยคชวนหน้าหมันไส้น่ะนะ หนีไม่พ้นการอวดคุณสามีจริงๆผมเริ่มยาวแล้วนะพี่แต่ตอนเย็นมานั่งให้หนาวเล็มให้เลยนะ ผ่านไปไม่กี่อึดใจแม่ก็หันไปปัดผมคุณสามีพลางคุยจู๋จีกันอยู่สองคน ผมได้กลายเป็นอากาศอย่างสมบูรณ์แล้วเลยตัดสินใจเดินสะบัดก้นหนีเข้าห้อง หลังจากคุยกันเสร็จผมแอบมาเปิดดูอัลบั้มรูปที่พ่อถ่ายแม่เก็บไว้ มีทั้งรูปคู่ รูปเดี่ยวที่มีแค่แม่กับรอยยิ้มบนใบหน้าของท่าน โอ้ มีตอนที่ผมเป็นเบบีด้วยในรูปผมตัวเล็กนิดเดียวเอง ผมจำได้แล้วผมเคยถามแม่ว่าในรูปนี้คือที่ไหนแม่บอกเราไปเที่ยวภูเรือกันตอนนั้นผมอายุได้1 ขวบกำลังหัดเดินเลย มีลุงคณินแล้วก็ลุงทีด้วย ไม่สิมีเพื่อนคุณปิ๊กกับคุณต้นหนาวอีกหลายคนเลยมีหนำซ้ำแม่ยังบอกอีกว่าเพื่อนๆของแม่เห่อผมมาก ยิ่งลุงคณินเนี่ยนะ แทบจะเอาผมไปเลี้ยงเองเลยด้วยซ้ำ ผมไล่เปิดดูรูปในอัลบั้มไปเรื่อยๆแต่ละอัลบั้มเนี่ยที่เที่ยวไม่ซ้ำกันเลยมีรูปหนึ่งที่ฉากหลังเป็นทะเลหมอกในช่วงปลายเดือนตุลาคม ผมกับพ่อใส่เสื้อไหมพรมแขนยาวสีขาวคู่กัน ผมใส่หมวกไหมพรมสีฟ้าด้วย และในรูปพ่ออุ้มผมวางบนไหล่ใบหน้าผู้เป็นพ่อเปื้อนรอยยิ้มพร้อมกับชี้บอกให้ผมมองกล้องทว่าตอนนั้นผมน่าจะเกือบ1 ขวบมั้ง เลยยังทำหน้าเด๋อๆไม่รู้เรื่อง ส่วนรูปอื่นแม่ยิ้มกว้างอย่างสดใสเกือบทุกรูปเลย คงเป็นช่วงเวลาที่มีความสุขมากเลยสินะแม่ผม มีแมวเหมียวด้วยเป็นแมวส้มกำลังคลอเคลียเจ้าเหมียวสีดำที่นั่งอยู่เฉยๆ แล้วก็มีกีตาร์ที่ตอนนี้พ่อยังคงเก็บมันไว้ และนั่งดีดกีตาร์อยู่ทุกวันซึ่งแม่ชอบมาอวดเสมอว่าพ่อเนี่ยเล่นให้ฟังบ้างล่ะร้องเพลงให้ฟังบ้างล่ะซ้ำยังจำทุกเพลงที่พ่อเคยร้องจีบสมัยก่อนได้หมด บางทีผมก็แอบอิจฉาแม่นะ ที่มีพ่อคอยดูแลเอาใจใส่ ถึงบางทีพ่อจะทำอะไรเงอะงะแต่พ่อก็พยายามดูแลแม่อย่างดี หากแต่บางอย่างที่พ่อทำมันดูขัดใจแม่จึงมักจะโดนแม่บ่นไปบ้างในส่วนนี้ ส่วนคนโดนบ่นยืนยิ้มอยู่ข้างๆอะไรก็ไม่รู้ บางทีก็แอบอิจฉาพ่อที่แม่มีพลังล้นเหลือคอยเป็นความสดใสให้ตลอดเวลาแถมแม่ทั้งเก่งแล้วก็ไม่กลัวใครนี่แหละคนที่จะปกป้องผมกับพ่อได้ ตอนนี้ผมเริ่มเข้าใจอะไรมากขึ้น เข้าใจว่าพ่อกับแม่รักกันมาตลอดหลายสิบปี ทุกวันนี้ท่านก็ยังคงมีความสุขกับการใช้ชีวิตคู่ แถมไม่มีท่าทีที่จะเบื่อกันเลยแม้แต่วันเดียว ส่วนความรักของผมน่ะเหรอ แม่ผมให้มีได้เต็มที่ ไม่ได้ปิดกั้นอะไรหรอกทว่าคงต้องบอกให้คุณปิ๊กเลิกหวงลูกชายเพียงคนเดียวคนนี้ได้แล้ว ถึงจะไม่ได้หวงออกหน้าออกตามากนัก แต่พ่อน่าชอบบ่นให้แม่ฟังมาตลอดว่า กลัวผมจะไปมีแฟน ซึ่งผมยังไม่ได้คิดถึงขั้นจะมีแฟนหรอก พ่อชอบคิดไปก่อนเอง เอาเลยก็จบไปแล้วสำหรับบทนำนะครับ เอาไปแค่นี้ก่อน อันนี้ก็เป็นเรื่องราวในอนาคตนะ เดี๋ยวก็อาจจะแบบ น่าจะมีย้อนนะ มันต้องย้อนอยู่แล้วล่ะ เพราะว่าพระเอกก็คือ พี่ปิ๊กสุดหล่อ ส่วนนางเอกก็คือน้องหนาวไงล่ะ ที่เป็นพ่อแม่นี่แหละ ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับ ฝากเป็นกำลังใจคุณนักเขียน Damily ด้วยนะครับ เข้าไปคอมเมนต์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจคุณนักเขียนกันด้วยนะครับ ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ vatanabe ด้วยนะครับ ฝากติดตามตอนต่อไปด้วยนะ สวัสดีครับผม vatanabe ซักผ้ายัง กินข้าวยัง อาบน้ำยัง จะนอนยัง ดูคลิปยัง กดไลค์ยัง กด sub ยัง กดดิ่งยัง จะกดยัง ไม่ต้องกด